หมูเชื่อ channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
คดไข่พญาจงอางเผือก เหล่าบุรพาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าคดหินไข่พญาจงอางเผือกนั้น เป็นของกายสิทธิ์ที่หาได้ยากยิ่งในแผ่นดิน เพราะว่าคดชนิดนี้จะถือกำเนิดมาจากพญางูจงอางเผือกเท่านั้น ซึ่งพญางูจงอางเผือกนี้ก็คือบริวารเผ่าพันธุ์ของพญานาค ผู้มีอิทธิฤทธิ์และตบะมาก เป็นผู้เฝ้าปากถ้ำซึ่งเป็นประตูลงไปสู่เมืองบาดาล ผู้ที่จะมีคดชนิดนี้ไว้ในครอบครองจะต้องเป็นผู้ที่มีวาสนา และมีความเกี่ยวข้องกันมากับเผ่าพันธุ์พญานาคแต่ปางก่อน ดังนั้นโดยส่วนมากแล้วก็จะแค่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องเล่าสืบต่อกันมา แต่ก็ไม่มีใครมีโอกาสได้พบเจอเลยนั่นเอง อานุภาพของคดไข่พญาจงอางเผือกนี้ จะเด่นทางด้านปกป้องคุ้มครองสยบสัตว์ร้าย สัตว์มีพิษทุกชนิด การคุณไสยมนต์ดำเป็นมหาอำนาจเรืองเดชยิ่งนัก นำพาความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคลมาสู่ตัวผู้เป็นเจ้าของ และคนในครอบครัว ว่ากันว่ามีอานุภาพครอบจักรวาลเลยทีเดียว
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงเจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม